อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง ดอกไม้ นะครับ โดยโครงสร้างรูปแบบของเส้นนะครับ ดอกไม้ในรูปแบบต่างๆนะครับก็จะ เดี๋ยวสร้างให้ดู สัก สามสี่ แบบนะครับด้วยโครงสร้างของเส้น ก่อนอื่น เราก็ไปที่เครื่องมือ เส้น นี่นะครับ สี่เหลี่ยม สร้างโครงสร้างของเส้นใช้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ทำการหมุน นะครับ เครื่องมือหมุนตัวนี้นะครับ rotate to double click นะครับ กำหนด องศานะครับ ปกติมันจะศูนย์นะ เรากำหนดองศาสัก สิบองศาแล้วก็ลองพรีวิวดูนะครับ เสร็จแล้วก็ copy นะครับ แล้วใช้ Ctrl D นะครับกด Ctrl D ให้มันพอดีกับ รูปแบบ ก็จะได้โครงสร้างแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มารวม ชิ้นงานเป็นชิ้นเดียวกันนะครับโดยใช้เครื่องมือ Pathfinder นะครับ ใช้รูปแบบของ Shape Mode หรือ Sharp Mode นี่นะครับตัวแรกนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆคลิกหนึ่งครั้งก็จะได้ รูปแบบ ที่เป็น ชิ้นงาน เดียวนะครับ เสร็จแล้วเรามาใส่รูปแบบของสี แบบไล่โทนสีแบบแกเดียนนะครับ เป็นแกเดียนแบบ วงกลม นะครับ ลากประมาณนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนสี จิ้มที่สีมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ Copy นะครับ Copy Copy ผมก็จะใช้คำสั่ง Ctrl C ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็คือเป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ Ctrl F วางในตำแหน่งเดิมนะครับ กด Shift กดกด Alternate ค้างไว้นะครับ ย่อ ย่อลงไปนะครับ เราก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีม่วง สีตรงกลางนะครับ แล้วเราก็จะไปใช้ที่เครื่องมือเกี่ยวกับ Blend นะครับ เข้าไปที่ Object Blend Blend Option เนี่ยนะครับ Blend Option ก็คือไอ้ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ เครื่องมือ Tool Blend Option เราปรับกึ่งกลางปกติมันจะอยู่ที่หนึ่งเราปรับที่ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ ปรับที่ร้อยร้อยห้าสิบผมปรับร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปที่ Blend อีกครั้งหนึ่ง Object Blend แล้วก็ Make Mask เนี่ยก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วผมขอย่อชิ้นงานหน่อยนะครับ ย่อขยายให้มันสัก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อไฟล์งานเราจะได้ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเราขยายที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวเครื่องจะอืดนะเพื่อนๆ ก็จะได้เป็นแฉกแบบนี้นะครับ โดยตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว เสร็จแล้วเราเข้าไปที่คำสั่ง Effect นะครับ Effect Distort and Transform Pucker and Bloat เนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ ติ๊ก Preview Show ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูสัก ห้าสิบ เจ็ดสิบ ผมกำหนด เจ็ดสิบเก้า แล้วกันนะครับ นะครับ อันนี้เพียงแค่นี้ก็จะสามารถเอาไปทำ background back อะไรได้ต่างๆ ทีนี้ รูปดอกไม้เราต้องใช้คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง Effect ตัวเดิมนี้นะครับ Distort and Transform ใช้ long นะครับ long hand long hand นี่นะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ มันก็จะได้โครงสร้าง การซ้อนชั้นขึ้นมา เพื่อนๆก็ปรับตรงไซส์ขนาดตรงนี้ นะครับ ปรับไซส์ขนาดตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อ หน้าจอย่อไม่ได้นะครับ มันใช้คำสั่งอยู่นะครับ ก็ปรับเลื่อน ดูเอฟเฟกต์นิดนึง นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค นะครับ อันนี้ผมขอย่ออีกนิดนึงมันใหญ่เกิน นะเพื่อนๆเนี่ย ย่อลง นะครับ เนี่ยก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นรูปทรงแบบนี้ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้รูปทรงอื่น วงกลมเมื่อกี้เป็นแท่งๆใช่ไหมครับ อันนี้เราปรับนิดนึง นะครับ เป็นวงกลมแท่งๆนะครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องมือคำสั่งเดิม ก็คือ จะใช้ คำสั่งเดิมเหมือนกันนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนแปลง รูปทรง นะครับ ก็ใช้เครื่องมือ Pathfinder มารวม รวมงานเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ ใส่รูปแบบสี เอาเป็นสีเขียว สีเขียว แล้วก็ Ctrl C Ctrl F นะครับ ย่อลงไป นะครับ สีตรงกลางนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง นะครับ แล้วก็ Blend to Object Blend Option นะครับ ผมลองลด ขนาดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ Blend Make Mask เนี่ยนะครับเพื่อนๆ Blend Make Mask นะผมย่อลงนิดนึง นะครับ เข้าไปที่ Effect Distort and Transform Picker Both นะครับ ปรับ ดู หกสิบอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ลองฮีน นะครับ ลอง smooth ดู ลองปรับขยับดู นะครับรูปทรงมันก็จะเป็น ดอก คล้ายๆดอกมะลิดอกอะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเราไม่ smooth เราปรับอีกแบบหนึ่งปรับตรงนี้ ขยับ ตรง detail ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เพิ่มขยับขยายออกไป โอเค เห็นไหมก็จะได้รูปทรงแบบนี้ รูปทรงก็จะ แตกต่างกันไปอยู่ที่ การปรับขนาด ของวงกลมหรือรูปร่าง ที่เราใช้ด้วยนะรูปร่างที่เราใช้ นะครับ สองดอกแล้วอีกอันนึงก็ทำจาก ดาวก็ได้นะครับดาวก็คือ double click ตรงนี้ กำหนดแฉกยี่สิบห้านะครับ มันก็จะได้แฉกประมาณนี้นะเพื่อนๆแฉก นะครับเวลาขยาย ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะ ผมขอย่อนิดนึง นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากร ในการประมวลผลนะครับ ไม่หนักเครื่องด้วยนะ ถ้าเราทำที่ร้อยมันก็จะใหญ่อันนี้ขยายแบบอีก สองเท่าสามเท่านะครับ สำหรับการทำงาน เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ เสร็จแล้วรูปแบบ รูปแบบตรงนี้ก็ใช้หัวลูกศรสีขาวมาปรับ โค้งปรับ curve นิดนึงอ่า นะครับเสร็จแล้วก็ลอง คำสั่งมันค้างอยู่นะเราก็ สามารถนำมาใช้ได้นะ เดี๋ยวผมดอก ดอกสีอื่น นะครับ เสร็จแล้ว Ctrl C Ctrl F นะครับ ปรับ สี ตรงกลาง ไม่เอาสีขาวด้วยเอาแบบสีแดง สีแดงตรงกลางนะครับ เลือก อันนี้ก็ Blend Object Blend Blend Option อันนี้ก็เท่าเดิม ร้อยสิบแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องปรับ Make Mark นะครับ เข้าไปที่คำสั่งเดิม นะครับ ลองเลื่อนดู นะครับ อาจจะน้อยๆหน่อยเอาสัก สามสิบเก้าอ่ะ แล้วก็ ปรับ ก็จะได้รูปแบบ แบบนี้ออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับลองสมูทดูซิ แบบนี้ก็เหมือนจะได้แล้วนะเห็นไหมลองเลื่อนเนี่ย นี้ก็เป็นอีกรูปแบบแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราปรับอีกมันก็จะ เนี่ยขยับออกมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ ขนาดของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็ ลองเลื่อนออกมาสิ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการหมุนวน หรือเพิ่มตรงนี้นิดนึง นะครับมันก็จะคล้ายดอกแรกไง เนี่ย อันนี้ถ้ายังไม่ได้ปรับก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ ซ้อนกันขยับขยายออกมา มันก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง หรือ ต้องการแบบ แฉกๆแบบนี้ก็ สามารถปรับขยับได้นะเพื่อนๆขยับ มันจะเป็นดอกแบบนี้แบบดอกแบบนี้ขยับนิดเดียว มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่แตกต่างกัน มากมาย นะครับรูปทรงตรงกลาง ปรับ ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ที่ ความชอบ และการตั้งค่าของแต่ละคน นะครับแต่ละคนอาจจะแบบ ทำดอก ออกมาได้สวยกว่าของผมก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะผมก็ อันนี้อาจจะประมาณนี้ อันนี้ เห็นไหม ก็ลองดู หรืออันนี้เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นชั้นๆแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ smooth เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ก็เพื่อนๆก็ลองไป ทำกันดู นะครับ ลองไปทำกันดู นะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ น่าจะเอาไว้แค่นี้นะ ปรับประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็โอเคเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ดอกไม้ สีคนละสีนะครับ ย่อขยายดูนะครับ สีเราต้องปรับ ตั้งแต่แรกนะเพื่อนๆ สีต้องปรับตั้งแต่แรกตอนที่เราใส่ รูปแบบของแกเดียน สี แฉกใหญ่ สีแฉกเล็กอะไรเงี้ยนะครับผม ดังนั้นก็ยังไงก็ลอง ไปสร้างสรรค์ ชิ้นงาน ผลงานกันดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นวงกลมที่โค้งๆปรับองศา แล้วก็เป็นรูปดาวปรับ แฉกนะครับ โอเค ดังนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ สวัสดีครับ